ก็กราบนมัสการพระอาจารย์ไพจิตรแล้วก็เจริญพรไปยังผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ซึ่งกับผมสามเณรพงศกรวัดพงคำมาก ซึ่งวันนี้จะมาเล่าเรื่องอสุภะซึ่งอสุภะที่จะนำมาเล่าก็คือเรื่องของวิปุปกะอสุภะ ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับซากศพที่มีน้ำหนอง ถูกพรากน่าเกลียดนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะให้สามเณร วรรณกรคำมีมูลขึ้นภาพและอธิบายให้ฟังในลำดับต่อไปครับ
ขอกราบนมัสการพระมหาประจิตอุตรธรรมโม อาจารย์ประจำหลักสูตรวิชากรรมฐาน มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย และขอเจริญพรบรรดาผู้ชมทุกท่านกับผมมีนามว่าสมณเณรวรรณกรคำมีมูล วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอสุภะ อสุภะแปลว่าสิ่งไม่สวยไม่งาม ตอนวิบุพกะ วิบุพกะ หมายความว่าซากศพที่มีน้ำเหลือง น้ำหนองไหลเยิ้ม ท่านสอนไว้เป็นที่สบายสำหรับบุคคลที่มีความยินดีในผิวพรรณที่ปรุงด้วยเครื่องหอม เอามาฉาบไว้ อสุภะนี้แสดงให้เห็นว่าเครื่องหอมที่ประทินผิวนั้นไม่มีความหมาย ในที่สุดก็ต้านทานสิ่งโสโครกที่อยู่ภายในไม่ได้ น้ำเหลือง น้ำเลือด น้ำหนอง ของโสโครกที่อยู่ภายในจะทะลักออกมา ทับถมเครื่องหอมให้หายไปตามสภาพตามความเป็นจริง จบการบรรยายเรื่องอสุภะตอนวิบุปกะ ขอเจริญพร